แล้วเป็นอะไรอ่ะ
คือมัน มันเป็นไวรัสจากมิติอื่น
แล้วมันคืออะไร
แม่ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สตาร์แล็บและแม่หมกมุ่นกับความคิดอยากเปลี่ยนฉันและพี่น้องให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ แม่ทำให้ฉันติดเชื้อ และถ้าฉันไม่ยิงจุดออกไปวันละสองครั้ง
แล้วยังไงอ่ะ
มันจะทำร้ายตัวฉัน
แล้วพี่น้องนายเป็นยังไงแล้วล่ะ
บางคนก็อยู่ บางคน ก็ ก็ตาย
แล้วแม่นายล่ะ ตอนนี้เธออยู่ไหน
แม่ฉันอยู่ทุกที่